ตอนกำลังจะไปไหน
ไปช้อปปิ้งแล้วซื้อของไม่ได้ เสียใจมาก มาถึงของหมด สงสัยไม่ได้เสื้อหน้าคอนแล้วมั้ง
เออ
เศร้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตั้งแต่บ่ายโมง จะมีไหมจะได้ต่อคิวไหมหรือเขามากันตั้งแต่7 โมงเช้า ทำไงดี
นี่นะครับเปียก คลิปนี้มาเจอตะฝนนะครับ
เธอกำลังกับคน ไว้ตรงที่เดิม แก่คน
นั่งรถไฟครับ
อากินยัง ไทลีนอนต้องเข้าแล้วนะ
อะไรนะ
ไทลีนอน
ตาฝนอย่างนี้ไทลีโน่ต้องเข้าแล้ว เมื่อกี้จากใต้ดินนะครับแคบด้วย นั่งเลย อ๋อเลิก
As with beginnings, what keeps planet spinning?
โอเคเดี๋ยวเราไปลงกันที่ไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีครับออกมาจากรถไฟแล้วนะครับนี่ครับยังลึก ดูดิ ความอลังการ
ต้องไปทางฝั่ง
ต้องซื้อร่มจริงใช่ไหมเนี่ย
ต้องซื้อร่มแล้วยอมแล้ว
เออ
ซื้อร่มใสดีกว่าจะได้ถือ
โอ้โหแพงนะครับตก
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย ไหนอาดิดาสไม่เห็นเห็นเลย
อันนี้ในเมืองใช่ป่าวะ
ดีดา
มี H&M
สายมองที่เห็นช็อปอาดิดาสบ้างเปล่า
เจอของกิน เจอของกินนะครับเขาไปด้วย
อ๋อ Krispy Milk Donut
หรอ
Sorry, I don't understand. นี่ไง Crispy Milk Donut 3 อัน 100โอเค อันนี้เป็นแบบทาโร่ข้างในเป็นไส้เผือก
เอา
อันนี้เหมือนไอ้ที่ที่นู้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ
อ๋อโอเค โอเคดู this one.
One yeah
Yeah, I have one.
Crispy Milk Donut
Thank you.
ค่ะ อ้าวกิโล เป็นไงอ่ะ เอากลับไปแล้ว
กรอบข้างบน
เราข้างล่างนุ่ม
ไม่ค่อยหวานมาก ก็อร่อยนะ
เขาบอกเป็น crispy กรอบๆอร่อยจริง
อืม
นิ้วโดนัทไม่แย่ ที่นี่จากเรื่องของหวาน
อืม
ของเขาอย่านับ <laughs> ไม่บอกกินได้
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ